มาครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ PC ครับแล้วก็ เป็นเซิร์ฟจัดอันดับต้นเกมนะ และในเซิร์ฟนี้คือคนก็ไม่ค่อยเยอะครับ แต่ก็ น่าจะพอมีให้เราได้ยิงบ้างอะมา แต่ก็ยังเพิ่งมีแค่ลูกซองครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เองเนี่ย แล้วก็ทำ quest มาแล้วก็ออกล่าเลย เดี๋ยวมาหาคนกัน เฮ้ย เห็นแล้ว อันนี้มีคนวิ่งครับ แล้วก็เรียบร้อยเข้าในบ้านละอ๋อ นี่ แต่เซิร์ฟนี้คือ มันยัง raid ไม่ได้ด้วยครับ อย่างนี้เราก็ ต้องรอมันออกมานะ แล้วก็ค่อยๆไป และก็ปั้งเรียบร้อย โอเค แล้วก็ได้ปืนลูกซองมาครับไป แล้วก็เอาแค่นี้พอเพราะว่า ตอนนี้เราก็เพิ่งมีปืนแค่กระบอกเดียวนะ ตอนนี้ก็มีปืนสำรองแล้ว ไปแล้วจ้าโอ้ย นี่ แล้วก็ได้ปืนมาครับ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยมาหาล่าต่อนะ ตอนนี้ได้ปืนมาแล้ว อันนี้เจอคนครับ และนี่คือเป้าหมายต่อไป เฮ้ย ไหลมันลงนะ แต่ผมมาแล้วจ้า โอ้ย โอเค สวย นี่ไง เกือบแล้วครับ เมื่อกี้นี่คือยิงไม่โดนนะ ไม่งั้นนี่คือร่วง เพราะว่าเราก็ตัวเปล่า แล้วมีคนมาอีกแล้วครับ เราก็ต้องรีบเก็บของ ฟับ แล้วก็ได้ลูกซองมา แล้วก็กำจัดตัวนี้ทิ้งบ้าง มา เฮ้ย แล้ววิ่งมาอย่างนี้สวยนะ เข้าทางเราเลย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้คือเต็มๆอยู่นะ แต่ก็ไม่โดนทุกนัดอะ ชิบหายละ นี่ไง แต่ก็ร่วงไป โอเค แล้วก็ได้ของมาครับ เดี๋ยวมาเก็บจักรยานเลย ตอนนี้ก็มี2คัน เก็บมาครับ เดี๋ยวไปหาผ้าแถวนี้นะ เพราะว่า ตอนนี้คือเลือดผมนี่คือน้อยมากอะ่ะ เดี๋ยวถ้ามีคนมานี่คือเรียบร้อยนะ โดนเม็ดเดียวก็ร่วงละ ไปหาผ้าแป๊บหนึ่ง มา เดี๋ยวไปทำ quest ต่อครับ แล้วก็ไปเปิดห้องเขียวนะ แล้วก็เปิดไปเล่นๆครับ เอาไว้ทำ quest ฟับ แล้วก็มีของไหม แล้วก็ไม่มีของ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ quest เราก็เสร็จสิ้นละ แล้วก็เปิดแค่นี้พอ มา เดี๋ยวรีบออกนะ มันก็หมดเวลาเอา โอ้ย เอาดิ นี่ครับ ตอนนี้มีคนมานะ มาเดี๋ยวจะกลิ้งไปหาเลย แล้วก็ฟับ ปังเรียบร้อยเอาดิแล้วก็กลเบานะ บอกว่าจะได้มาหรือเปล่าฟับโอ้โห แล้วกลเบาไม่ตกมานะไม่งั้นคือเรียบร้อยเลย ไปแล้วก็แค่นี้ดีกว่า แล้วก็กลับบ้านก่อนนะ ตอนนี้มีปืน2กระบอกแล้วก็ไปเก็บสักกระบอกหนึ่ง แล้วก็จะได้มีปืนเล่น มาแล้วครับ แต่บ้านเรานี่คือหลังแค่นี้พอเพราะว่า มันก็ยังไม่สามารถเรทได้นะ แล้วก็แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว แล้วก็เก็บไป ไป ตรงนี้คือมีของปะ แล้วก็ ตัวเปล่าครับ แต่เมื่อกี้เห็นถือปืนพกอยู่นะ แต่เราก็อยากได้ลูกซอง ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นี่มาแล้ว แล้วก็ปังโอ้ยโอ้โห ติดคริเม็ดเดียวจอด แต่ก็ไม่มีของเช่นเคย มาเฮ้ย นี่ไง แต่รอบนี้เราได้ปืนพกมาครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะเอาทำอะไรนะ แล้วก็ไปดีกว่า บ้านนี้ของก็น่าจะมีแค่นี้เนี่ย แล้วก็ไปหาล่าต่อนะ อันนี้เจอคนเลยครับแล้วก็อยู่ที่ท่าเรือ แล้วมันก็ แอบมองเราอยู่ ฟับปังเรียบร้อย แล้วก็มีอีกนะ นี่ตัวเดียว แล้วก็ใช้สเต็ปเดิม เดี๋ยวมาดูมันก่อนครับ นี่ เดี๋ยวผมก็จะกลิ้งเข้าไปนะ แล้วเราก็ไปยิงมันกัน ฟับ โอ้ย นี่ไง กลิ้งแล้วก็ตกนะ มาแต่ก็ไม่มีปืนเช่นเคย แล้วก็ไปต่อครับ และก็เรียบร้อยมีปืนไหมโอ้โห แต่ละคนที่ผมยิงนี่คือไม่มีปืนเลย แต่ตรงนี้ก็มีบ้านคนครับ ดูดิหลายเท้าด้วย อย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องออกมาแน่ มาแล้ว โว้ย แล้วมีคนขี่ม้าด้วย ไป อย่างนี้เราก็ตีเนียนครับว่าเราไม่เห็นมันดูดิ มันจ้องเราอยู่ โอ้ย โอ้ย เยอะไป ดูดิ กี่ตัวเนี่ย ไปแต่ก็ไม่ได้ปืนเลยน่าแต่กระสุนมา เดี๋ยวผมว่าเราก็ตามไอตัวขี่ม้าดีกว่านะ นี่ ผมว่ามันน่าจะมีของอ่ะ แล้วก็ขับจักรยานแล้วก็ตามเลย เอาโอ้โหอะไรวะเนี่ย ผมอุตส่าห์ลงนะแล้วก็ มันวาร์ปเฉยเลย มาผมว่าเราก็น่าจะตามไม่ทันละ เดี๋ยวไปหาผ้าแป๊บนึง เฮ้ย ผมว่าผมเจอของดีละ มาดูครับว่าจะมีของหรือเปล่า โอ้โห เอาเรื่อง อันนี้เราก็ได้เหล็กมา1,000 กว่านะแล้วก็ มีพวกถ่านแล้วก็กำมะถันอะไรอย่างงี้เนี่ย แล้วก็สามารถทำกระสุนปืนได้ ไหนก็น่าจะเป็นบ้านครับหรือว่าเป็นแคมป์เนี่ยแต่มันก็ย่อยละ มา เดี๋ยวกลับบ้านนะแล้วก็ได้ของมา กลับไปเก็บแป๊บนึง ตอนนี้ในเมืองมีคนครับเมื่อกี้เห็นตัววิ่งอยู่นะ อย่างนี้เราก็ตามไปแบบเนียนๆมาแล้ว ผมว่าย่อยของชัวร์ ฟับ แล้วก็ปังเรียบร้อย มา โอ้ยแล้วก็ได้กลเบามาครับของดีแล้วก็ของย่อยก็โคตรเยอะ เอาเรื่อง ตอนนี้ผมก็ได้กลเบามาเลยครับเดี๋ยวเราก็มาใช้กลเบาเลยนะ แล้วก็ น่าจะได้ล่าดีๆบ้างเนี่ยเมื่อกี้เราเล่นแต่ลูกซองเลย แต่ว่าแถวนี้ก็ยังมีคนอีกนะ ไม่ย่ออยู่ในบ้านตัวหนึ่ง แล้วก็เข้าไปยิง นี่แล้วก็ได้เซ็ตกระดูกมาด้วยนะแต่ก็ขาดรองเท้าเนี่ย แต่ก็แค่นี้ก็พอละมา ไปต่อครับ เฮ้ยมีเสียงเท้า เจอแล้ว แล้วก็ร่วงป้าย เฮ้ยแล้วก็ได้กลเบามาครับเอาดิ แล้วก็ได้มา2กระบอกแล้ว ของดีไป สองเท้า ตอนนี้มีคนอยู่ในเมืองครับก็น่าจะฟาร์มอยู่นะ ข้างในก็เป็นห้องเขียว แต่เราก็มีคนเบาแล้ว น่าจะยิงทันครับสองคนเนี่ย แล้วก็ย่องไปแบบเนียนๆมีม้าด้วย เดี๋ยวมาฆ่าม้ามันก่อนฟับ เฮ้ย มันไม่เข้าด้วยครับ มาอย่างนี้ผมว่าเราก็ดักประตูได้นะ มาดิ นี่ เดี๋ยวผมก็จะรอตรงนี้เลยเดี๋ยวมันก็ต้องออกมาเนี่ย และพอมันออกมาแล้วก็ค่อยยิงผมว่าน่าจะเนียนอะ แล้วก็สองคนด้วยนะ มาดูกันครับ มาแล้ว ตอนนี้เสียงเท้าเริ่มใกล้ มาละ แล้วก็ฟับ ตอนนี้ก็ร่วงหนึ่ง ตัวเดียว และก็ร่วงป้ายโอเค มาดูครับว่ามีของอะไรบ้าง แล้วก็ อันนี้ได้น้ำมันมา200เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อ อันนี้ก็จักรยานครับแล้วก็ลูกซองแล้วก็มีหน้ากากด้วย เก็บมาของไอ้เซิร์ฟจัดอันดับมันก็อย่างนี้เลยนะ แล้วก็เก็บมาครับไป เดี๋ยวไปกลับบ้านเราแล้วก็ไปเก็บน้ำมันนะได้มา200เลย ผมว่าใช้ได้ เฮ้ย มีคนครับ เอาดิ และก็ร่วงไป เฮ้ย แล้วก็สองคนว่ะยังมีเท้าอีก มา ดูดิ จังหวะนี้คือผมว่าผมโดนโถมแน่ แล้วมาดิ แล้วคือ ชุดเกราะก็ไม่ค่อยมีไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วมาครับ ดูดิ แล้วมันก็ล่อเราด้วยนะ เดี๋ยวไปเล่นตัวนี้ก่อนเลยแล้วก็ตัดทีละคน ฟับ ปั้ง แล้วก็เรียบร้อยโอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวในบ้านตัวเดียว มา ผมว่าตาย แล้วก็ค่อยๆยิง มาแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วผมเกือบตายเพราะว่า เลือดเราน้อย วะ แล้วมันก็เกิดมาแล้วจะทันปะเนี่ย เฮ้ยแล้วก็โดนว่ะ ของจริง แต่บ้านเราใกล้ครับมาเดี๋ยวเราก็ไปจัดของเลยก็ไปบ้านมันใหม่นะ นี่เดี๋ยวเจอกัน อันนี้มันดักผมครับดูดิ มันอยู่นี่มาแล้วจ้า แล้วก็ฟับ โอ้ยไม่ตายด้วยแต่ก็เม็ดเดียว นี่ไงเอาดิ อะไรก็ร่วงไปพ่อหนุ่ม นี่ จะมาดักเรานะ อะไรก็เรียบร้อยครับเรื่องซองแฝดมาเลยก็ได้ระเบิดถังมานะ ไป แต่นี้ก็ได้เวลาที่เราจะไป raid บ้านมาเลยครับเพราะว่า ตอนนี้เซิร์ฟมันก็เปิดให้ raid เลยนะ เดี๋ยวเจอกันเราก็จะไป raid สภาพนี้เลยชุดเกราะก็ไม่ค่อยมีแต่ก็ ต้องลองนะ เฮ้ย และมันคือเมินผมว่ะ อย่างนี้บอกเลยว่าเสร็จโจร นี่ แต่ก็ในบ้านนี่คือมีหนึ่งเท้า แสดงว่ามีคนเฝ้าบ้าน แต่ก็แถวนี้คือมีเสียงเตาเนี่ยเฮ้ยดูดิ ไปแล้วก็เจาะเลยละกัน จังหวะนี้คือเจาะรัวๆเดี๋ยวมันกลับมาครับแล้วโอเค โอ้โหแล้วกล่องนี่คือล็อกทุกกล่องเลยว่ะ อย่างนี้เราก็ต้องพังบิว แต่ระเบิดก็เหลือนิดเดียว ไป มีปะ อันนี้ก็ยังไม่มี โอ้โห อย่างนี้เราก็ทำลายของครับ ยิงทิ้งก่อนเลยเดี๋ยวมันก็ต้องซ่อมนะ เพราะว่า นี่คือมันซ่อนบิว ข้างในนี่คือไม่มีอะ ผมว่าข้างนอกชัวร์เพราะว่า มันจะมีห้องเหล็กอยู่ห้องหนึ่งอะ แล้วก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ละแต่ก็พังไป มันน่าจะปิดตายครับแล้วก็เข้าไปไม่ได้ละ นี่ห้องข้างนอกนี้เนี่ย แล้วก็ยิงไป เรามาทำลายครับเอาดิ โอ้ย โอ้ย แล้วมันมาโคตรเงียบเลย เฮ้ย อย่างนี้สวยครับแล้วมันซ้ำคือโดนเตียงนะ อย่างนี้ผมลุกแล้วก็กลิ้งฟึบ แล้วก็เรียบร้อยเอาดิพ่อหนุ่ม เอาดิพ่อหนุ่ม เฮ้ย เราได้ระเบิดมาแล้วเอาดิ เราได้ทำลายต่อ แล้วปั้งเรียบร้อยเอาดิ แล้วคนก็เยอะไป นี่ โอ้โหแล้วมันก็อุ่นโคตรไวมันซ่อมนะแต่เราได้ระเบิดมาครับเดี๋ยวเราก็เจาะได้ต่อนะ เราได้ทำลายต่อแล้ว แต่บิวมันนี่คือมันก็ซ่อนละ มันก็ต้องเจาะผนังเหล็กนะ แต่เราก็ทำลายบ้านมันพอ โอเคข้างบนก็เปิดนะไป เดี๋ยวเราก็ไปปีนกัน หวังว่าจะขึ้นทันนะ เฮ้ย ได้แล้ว แล้วก็ฟับ ปัง และก็เรียบร้อยเอาดิ บอกเลยว่ายาวๆ มันก็เกิดมาครับ นี่เราก็ทำลายต่อเลย นี่ไง แต่ก็เสียดายว่ะที่กล่องมันนี่คือมันล็อกฮะ และเซิร์ฟจัดอันดับมันก็ของไม่ drop ด้วยนะ เฮ้ย แล้ว นี่ไง แล้วห้องนี้ก็เมื่อกี้ก็ไม่เห็นบิวนะ แสดงว่า มันน่าจะปิดตายจริง แล้วก็เจาะไปครับ เดี๋ยวมาใช้ระเบิดเล่นเลย นี่ไง
Help me.
นี่ไง มาเดี๋ยวเจาะต่อเลย
Help me.
เอาจริงนี่คือเราก็จะเจาะออกได้นะ แต่ก็ เราก็ทำลายบ้านมันครับ มา มันจะได้ไม่มีที่เล่นครับโว้ยเมื่อกี้มันแปะอะไรอะ แล้วก็เอาเลยละกัน เอาดิ นี่ แล้วก็มีคนโดนระเบิดด้วยอะ แล้วก็ร่วงไปโว้ย ดูดิ โอ้โห แล้วเกิดมาไม่พักเลย และเซิร์ฟอย่างนี้คือมันก็ เฮ้ย เราได้ระเบิดมาอีกแล้วครับ ได้มา10 ลูกนะ อันนี้คือมีระเบิดเยอะจริง แล้วก็ทำลายไป นี่ แล้วเสียดายว่ะที่เป็นเซิร์ฟเฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ไม่ทัน เกิดบ่อยเกิน มันก็ เตียงมันถึงเราทำลายไปแต่มันก็สามารถเกิดได้นะ นี่ เอาเรื่องจริงมันก็ทำลายบ้านมันไปเยอะมากอะ อะไรก็ไม่ได้ของครับ เพราะว่า มันก็ล็อกกล่องแล้วก็บิ้วมันก็มันซ่อนนะ มันปิดตายอะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ละ มา แล้วก็ไปยิงเล่นต่อแล้วกัน แต่ก็วันนี้ครับเป็นไงกันบ้างสำหรับเซิร์ฟ PC แล้วก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับต้นเกมนะ บอกเลยว่าก็พอยิงได้บ้างนะ เซิร์ฟก็คนก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็นัวอยู่ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ไว้เราก็ค่อยเจอกันใหม่วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนไปก่อนละ